กลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อนะคะ วันนี้ในช่วงเช้าประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จากอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรจนถึงวงเวียนน้ำพุ หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ตามโครงการถนนสายบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับจังหวัดแพร่ที่ข้าราชการทุกหมู่เหล่าและสมาชิกชมรมสายใจไทยจังหวัดแพร่ประกอบพิธีเนื่องในวันสายใจไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยและวันก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลาจัดโครงการปวงประชารวมใจรณรงค์ปั่นสองล้อสู่สุขภาพดีเฉลิมพระเกียรติส่งเสริมการใช้จักรยานเป็นวิถีชีวิตเพื่อออกกำลังกายลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลดค่ารักษาพยาบาลรวมถึงช่วยลดปัญหาโลกร้อนโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์อนามัยเครือข่ายสาธารณสุขและประชาชนทั่วไป สามร้อย คนใช้เส้นทางภายในเขตเทศบาลนครยะลาระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร